อ่ะเฮ้ย สวัสดี ผมเองมิกกี้เมาส์ อยากจะดูคลิปของผมไหม เงียบหาพ่อเหรอ
ก็ในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมารีวิวผลมังกรที่กำลังจะโดน rework มันนั่นเอง ก่อนที่มันจะโดน rework ผมจะมารีวิวให้ทุกคนก่อนนะครับ เพื่อไว้เป็นความทรงจำของมังกรที่กำลังจะโดน rework นะครับทุกคน เออ มาทุกคนเริ่มกันยังแล้วทุกคนเริ่มแล้ว ฝากกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วก็ฝากกดติดตาม พี่ก็จะขอขอบคุณมากเลยนะครับ โอเค ก็มังกรผมคิดว่านะ ในอนาคตอ่ะ อันนี้ skill skill แปลงร่างก่อนแป๊บนึงอันอันนี้คือ skill แปลงร่างมันใช่ปะอ่า นี่คือ skill แปลงร่างมัน แต่ผมว่าในอนาคตมันจะไม่เหมือน มันจะไม่เหมือนกิ้งกืออีกต่อไปครับทุกคนเพราะว่า <laughs> ก็ดูมังกรดิมังกรที่ยังไม่โดน rework ก็จะเป็นกิ้งกือแบบนี้เลยนะครับทุกคน เพราะว่าน่าจะมาเร็วๆนี้แหละ มังกรที่กำลังจะโดน rework ใหม่นะทุกคน เออ เอ้ยพูดมากทำเพลงไปละ เราไปรีวิวแบบว่ายังไงดีอะ skill ของมังกรดีกว่าทุกคนพูดมากว่ะใช่ว่าพูดมากว่ะนี่ไงก็ยังพูดอยู่ โอ้ไปมาเราไปรีวิวกันก่อนดีกว่าทุกคน โอเคไหมอ่ะอันนี้ผมจะรีวิวกับตัวอะไรดีวะรีวิวตรงนี้เลย ตรงนี้เลย เออ โอเค ก็เรามาดู skill Z ก่อนนะครับ skill Z นะ ก็จะใช้ mastery ที่หนึ่งนั่นเองนะครับ มา เรามาลองดูกันดีกว่า ก็จะเป็นการปล่อยลำแสงที่ปากนะครับ แล้วก็ปล่อยไปด้านทางศัตรูนะครับ เออผมอาจจะพูดแบบ เออเออเพราะกูมันเออไง <laughs> อ่ะ เรามาดู skill X ก่อนนะครับ skill X ก็จะใช้ mastery ประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบ mastery นะ เรามาดูกันดีกว่า ก็จะเป็นการจับพุ่งไปข้างหน้านะครับ แล้วก็อะไรวะเผาศัตรูอ่ะ เออ เผาศัตรู เพราะกูมันเอ๋อไง กูเลยพูดแบบไม่ เอ้ยทุยเพราะกูมันเอ๋อไง กูเลยพูดแบบว่าไม่คนอื่นก็เลยไม่ค่อยเข้าใจไง เนี่ย กูมันเอ๋อไงเมื่อกี้มึงเห็นปะกูพูดกูพูดอะไรของกู <laughs> ประมาณนั้นนะครับ ทุกคนว่าช่องผมมันเอ๋ออยู่แล้วนะ เออ เรามาดู skill C นะครับ skill C ก็ใช้ mastery ประมาณสองร้อยห้าสิบ mastery นะครับ เรามาดูกันดีกว่าว่า skill C จะเป็นยังไงนะครับทุกคน ก็จะเป็นการปล่อยดาวกระจายลำแสงนะครับ อืม สไตล์การพูดผมนะ แล้วทุกคนบอกมึงพูดอะไรของมึงเนี่ย นี่ผมบอกอะไร เสือก <laughs> โอเค เรามาดู skill F นะครับ ก็จะใช้ mastery ประมาณ เจ็ดสิบห้า นะครับ ทุกคนก็ดูนะครับ ก็ skill F ก็จะเป็นการบินนะครับ แบบว่าคนขี้เกียจแบบไอ้เหี้ยพวกหนีบนฟ้าแบบพวก พี พี แบบหนีบนฟ้าใช่ปะ เออมันหนีบนฟ้าแล้วก็ใช้ skill นะไป ชิวๆแต่ก็ปล่อยแล้วก็ปล่อยไอ้ skill หนึ่ง ประมาณนี้เลยนะครับทุกคน ชิวๆสไตล์โชลี่ โอเค เดี๋ยวเรามาดูตอนแปลงร่างกันนะครับทุกคนว่ามันจะเป็นยังไง ไปเรา เอ้ยแล้วทุย เพื่อไม่เสียเวลาช้าทำเพลง นี่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าทำเพลงทำเพลงวะไม่รู้ มา ปุ๊บ โอ้กิ้งกือ <laughs> กิ้งกืออ่ะเรามาดู skill หนึ่งนะครับ ก็คือ skill Z นะครับทุกคน skill Z ก็ใช้ mastery หนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ก็จะเป็นการปล่อยลำแสงเหมือนเดิมนะครับ แบบ skill โง่ๆเหมือนเดิมนะครับ โอเค ก็เรามาดู skill X นะครับ ก็จะใช้ mastery ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบ mastery นะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเป็นยังไง ก็จะเป็นการปล่อยดาวกระจายสามแฉกนะครับทุกคน เออ โคตรเฟี้ยวโคตรอันตรายทุกคน เราเมื่อกี้เมื่อกี้ถึง skill อะไรวะแป๊บนึงนะผมจำไม่ได้ว่า skill อะไรวะ skill X ป่ะวะ โอเค เมื่อกี้ skill X นะครับ เรามาดู skill C มากดีกว่านะครับ skill C ก็จะใช้ mastery ประมาณ สองร้อยห้าสิบ mastery นะครับทุกคน โอเค เรามาดูกันดีกว่า ก็ skill แปลงร่างก็จะมีสาม skill นะครับ ที่ใช้ได้นะครับ แต่ผมไม่รู้ว่า skill F ใช้ได้หรือเปล่าเดี๋ยวผมลองก่อน ใช้ไม่ได้นะ skill V ก็เป็นการแบบว่า กลับร่างนะครับ กลับร่างเป็นมนุษย์นะครับ เออ ประมาณนั้นนะครับ ก็ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดติดตามฝากกดไลค์ให้พี่คนละหนึ่งไลค์นะครับ พี่จะขอขอบคุณมากเลยนะครับ ทุกคน ไปละทุกกู้